สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในคลิป random คลิป random ที่ว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้ โอ้โห ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้สำหรับใครบางคู่ก็จบกันไปแล้วอ่ะ ต่างคนต่างบล็อกต่างกันต่างคนต่างจบ ต่างคนต่างพยายามที่จะไม่รับรู้เนาะแต่ต่างคนต่างเจ็บนะ เขาก็เจ็บคุณก็เจ็บ สำหรับใครบางคู่ก็มันมีปัญหาเรื่องคำพูดเนาะมันมีปัญหาเรื่องการ เรียกอะไรนะ มันพูดให้เจ็บมันพูดเรื่องตัดขาดมันมีการบล็อกกันด้วยเนาะ มันพยายามบล็อกมันพยายามจบ แต่ว่าในความรู้สึกอะมันยังไม่จบเนาะมันยังคิดถึงมันยังมีกันอยู่เลยนะ10 ดาบ สำหรับใครบางคนก็อาจคบกับคนที่ค่อนข้าง มีฐานะก็ได้เนาะ คบกับคนที่ค่อนข้างมีวัยที่แตกต่างกันอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เนาะหรือคนที่ค่อนข้างมีกิจการใหญ่โต เนาะหรือคนที่ค่อนข้าง ทำงานอะไรที่จะต้องรับผิดชอบสูงอาจจะเป็นทั้งคุณและเขาก็ได้เนาะ อยู่ในจุดที่มันต้องแบบสูงอ่ะอยู่ในจุดที่มันต้องแบบ รอบคอบนะ อยู่ในจุดที่ทำอะไรที่มันผิดพลาดไม่ได้ถ้าผิดพลาดก็เจ็บหนัก นะ หรืออาจจะทำงานอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูงก็ได้เนาะ ทั้งคุณและเขาแหละแม่หมอว่าเนาะแต่ว่ามาดูในความสัมพันธ์เนาะ แม่หมอว่าอาจจะพยายามที่จะถอยห่างพยายามที่จะบล็อกพยายามที่จะจบแต่ในความรู้สึกยังเจ็บอยู่เลย มันเจ็บมันเจ็บมันบล็อกกันก็จริงอะแต่ว่า ดาบมันยังปักอยู่อะแม่หมอว่านะ แสดงว่ามันยังมีความรู้สึกที่ต้องการกันและกันมากเลยแต่อาจจะมีเรื่องราวอะไรที่มันต้องตัดขาดมีคำพูดอะไรที่มันเจ็บก็ได้เนาะ จนต้องจบ หรือไม่ใครบางคนก็ห่างก็นิ่งกันมานานแล้วอะหลายเดือนแล้วก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอีกนะคะ โอ้แม่หมอว่าคุณกำลังคบกับคนที่ค่อนข้าง ถ้าไม่ใช่มีฐานะก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์สูง แต่งงานแล้วก็ได้สำหรับใครบางคู่ หรือเป็นคนที่มีอายุเยอะก็เยอะจริงๆนะ อาจจะเป็นเจ้านายคุณหรือเจ้าของกิจการหรือต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่ โอ้ผ่านเรื่องราวมาเยอะนะ ทั้งคุณและเขาอ่ะแม่หมอว่า เจ็บมาเยอะจบมาเยอะ โดนหักหลังก็แยะ <laughs> ทั้ง10ดาบทั้ง10ไม้เท้าอ่ะนะ ผ่านมาหมดแล้วแหละ ถ้าผ่าน10ดาบ10ไม้เท้าไปได้ แสดงว่าสตรองสุดๆแล้ว ทั้งคุณและเขาแหละแม่หมอว่านะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้โอ้บล็อกกันแน่ๆนะ ทั้ง10ไม้ทั้ง10ดาบนะ มันยากมันเหนื่อยที่จะเจอกันมากๆเลย มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากเข้าหา เขาอยากเข้าหาคุณนะ แต่เขารู้สึกว่ามันยากจังเลย มันเหนื่อยจังเลย คุณมีกำแพงกับเขา คุณไม่ให้เขาเข้าหาเลยอ่ะนะ เขาอยากจะมีคุณนะ คนคนนี้ แต่ด้วยภาระหน้าที่ของเขาอ่ะ เขาไม่สามารถที่จะเลือกได้เลยอ่ะ เขาไม่สามารถที่จะทำงานอะไร เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยอ่ะ นะ เห็นไหม เขาอาจจะมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบสูงก็ได้เนาะ คนคนเนี้ย แม่หมอว่าทั้ง10ดาบทั้ง10ไม้เท้าอ่ะ มันมีคนที่ ห่างกันแล้วแหละเนาะ ยากที่จะเจอแต่ยังมีความต้องการอ่ะนะ สำหรับใครบางคนก็มีครอบครัวแล้วแหละเนาะ ผ่านศึกหนักมาขนาดนี้แม่หมอว่า <laughs> ความรักเนี้ยมันยากอยู่นะ ที่จะได้อยู่ด้วยกันอ่ะเนาะ ถ้าอยากจะอยู่ด้วยกันจริงๆโห ความสัมพันธ์เนี้ยต้องเริ่มใหม่จริงๆนะ เขาก็รู้สึกว่าเขายากที่จะตัดความสัมพันธ์กับคนเก่าๆเขาด้วยเนาะ เห็นไหม ด้วย10ดาบ ด้วย10ไม้เท้าแม่หมอว่าสำหรับใครบางคนก็ติดความสัมพันธ์เก่าๆ ติดภาระเห็นไหม ติดภาระหนักมากที่ไม่สามารถที่จะตัดได้เลย ถ้าตัดภาระนี้ได้เขาต้องเริ่มใหม่จริงๆเนาะ มันก็คงยากสำหรับเขาอ่ะ ความรู้สึกเขาตอนนี้โห เขาเจ็บ เขาเหนื่อยเนาะ เขามีความต้องการคุณมากเลยอ่ะเนาะ แต่มันไม่สามารถที่จะครอบครองได้ มันไม่สามารถที่จะเจอได้เนาะ คนคนเนี้ย เขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก็บเขาเรียกอะไรนะเก็บอารมณ์สูงมากๆเลยนะเห็นไหมธาตุลมอ่ะ เขาเจ็บนะแต่ด้วยเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เนาะ เห็นไหมเจ็บแต่ทำอะไรไม่ได้เนาะเห็นไหมแต่ยังมีความต้องการขั้น10เลยอ่ะ มันเหนื่อยกับความสัมพันธ์ขั้นสุดเนาะแต่ยังมีความต้องการอยู่ เนาะ อยากให้คุณเข้าใจเขาอยากให้คุณปลดบล็อกเขาอยากให้คุณคุยกับเขาอยากให้คุณติดต่อกับเขา ไม่ได้คุยกันเลยอ่ะคุณสองคนอ่ะมันบล็อกกันอ่ะ ถ้าไม่ได้บล็อกก็อยู่ห่างกันมากๆเลยไกลกันมากๆเลยคุณสองคนอ่ะนะ ความสัมพันธ์เนี่ย เดี๋ยวมาดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอีกนะคะ เนี่ยคนไกลแน่ๆนะ คนคนนี้เขาน่าจะมีภาระทางครอบครัวทางการงานหน้าที่เขาแน่ๆเลยที่เขาไม่สามารถที่จะปล่อยมือได้อะนะ คนคนนี้ค่อนข้างทำงานหนักนะ แม่หมอว่าคุณกับเขาอยู่ไกลกันแน่ๆถึงมีไพ่สองไม้เท้าเนาะ ไม่ได้ติดต่อกันหรือเขาอาจจะรอสัญญาณการติดต่อจากคุณก็ได้นะ สองไม้เท้าอ่ะนะ คนคนนี้อยากให้คุณเข้าใจเขานะความสัมพันธ์เนี่ยอยากให้คุณเข้าใจเขา อยากให้คุณเขาเรียกอะไรนะอยากให้คุณเข้าใจใน ลักษณะงานเขาในลักษณะความเป็นอยู่ของเขาในลักษณะ หน้าที่ของเขาอ่ะสองไม้เท้าอ่ะแม่หมอว่าก็อาจจะมีหน้าที่อะไรที่มันต้องรับผิดชอบเนาะอาจจะมีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบสูงก็ได้ นะการงานเขาคนคนนี้รับผิดชอบสูงมากปล่อยมือไม่ได้เลยปล่อยมือก็เจ็บหนักก็พัง เนาะ แล้วครอบครัวเขาด้วยเนาะเขามีหน้าที่เห็นไหมเขาอาจจะติดสัมพันธ์เก่าๆ แต่ว่าเขาก็ชอบคุณนะคนคนเนี้ย คุณอาจจะกำลังดีลกับคนต่างชาติต่างภาษาอยู่ก็ได้เนาะหรือคนไกลอ่ะคนที่เดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ได้หรือคนที่อยู่ไกลจากคุณก็ได้เนาะ คนคนนี้ยังอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเลย เขาเรียกอะไรนะ ยังอยากมีคุณอะเนาะ ยังอยากมีคุณอะหรือคุณก็ได้ยังอยากมีเขายังมีความต้องการเห็นไหมเขายังอยากมีคุณนะ แต่รู้ว่าตัวเองไม่ว่างเห็นไหมสองมือเขาเลยอะไม่ว่างเลยอะเนาะแต่ก็ยังอยากมีคุณยังรู้สึกว่า ยังอยากมีคุณแบบเขาเรียกอะไรนะ ยังอยากมีคุณอีกคนอะยังต้องการคุณอีกอะ ทั้งรู้ที่รู้ว่าตัวเองไม่ว่างเนาะ หรือว่าถ้าเขาเป็นคนโสดจริงๆคนคนนี้เขาอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่มันต้องจัดการก็ได้เนาะ เคลียร์เรื่องงานเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะเขาถึงจะมาหาคุณเนาะ คนคนนี้ชอบคุณนะยังต้องการคุณอะนะ ยังอยากมีคุณอยู่ยังอยากเดินทางมาหาคุณอยู่แต่ตอนนี้แม่หมอว่าคุณน่าจะไกลกันอะนะเดี๋ยวมาดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอีกนะคะ เนี่ย Hierophant อะ แสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีหน้าที่การงานสูง รับผิดชอบในหน้าที่การงานสูงมากๆนะ Hierophant สำหรับใครบางคนต่างชาติต่างศาสนากันก็ได้เนาะมีความต่างเนาะ โหนิ่งห่างกันจริงนะเนี่ยคุณสองคนอ่ะแม่หมอว่า ไม่ต่างวัยก็ต่างที่อายุหรือต่างศาสนาหรือมีหน้าที่การงานที่แบบดีมากๆเลยอ่ะนะ เนี่ย อยู่ไกลกันแน่ๆนะ มันมีแต่ไม้เท้าแสดงว่าคนคนนี้มันมีแรงปรารถนาไม้เท้ามันเป็นธาตุไฟอ่ะ คนคนนี้อยากบินมาหาคุณอ่ะเนาะ อยากเดินทางมาหาคุณอยากส่งข้อความมาหาคุณ เนาะอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเรื่อยๆเห็นไหม7ไม้เท้า8ไม้เท้าอ่ะเนาะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยากชัดเจนกับคุณแต่คุณก็ดูแบบนิ่งมากอ่ะนะ คุณอาจจะมีหน้าที่การงานอะไรที่มันต้องรับผิดชอบกับสังคมมีหน้าที่การงานอะไรที่มันดูดีก็ได้เนาะ หรือความรักเนี้ย เขาเรียกอะไรนะ มันเสี่ยงในทางผิดศีลธรรมก็ได้เนาะไพ่ไฮริเฟนถึงขึ้นนะไพ่พระถึงขึ้นเนาะ เห็นไหมเขาอยากจะส่งข้อความมาหาคุณเห็นไหมแต่คุณก็นิ่งมากนะ เนี่ยเดี๋ยวก็บล็อกเดี๋ยวก็เปิด เนี่ยถ้ามันอยู่ไกลเห็นไหมเขาอยากจะบินมาหาคุณเห็นไหมแม่หมอว่ามันเป็นความสัมพันธ์ออนไลน์ก็ได้เนาะสำหรับใครบางคู่กำลังคุยออนไลน์หรือส่วนมากคุยกันทางข้อความ เดี๋ยวจะมีการส่งข้อความมาหาคุณเนาะ สำหรับใครบางคู่นะ คือถ้ามันบล็อกอะเนาะเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกหรือคุณไม่ได้ตัดขาดกันแม่หมอว่าเขาส่งข้อความมาแน่ๆนะแปดไม้เท้าถึงขึ้นเนาะเขาอยากจะพุ่งมาหาคุณเลยอะเนาะ เนี่ยคุณคือคนที่ใช่อะ คุณคือคนที่เขาต้องการมากที่สุดเห็นไหมแต่มันยากที่จะได้มาครอบครองมากๆเลย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้อีก โอ้10ดาบ ขยาย1ดาบโอ้ขยายคุณปลดบล็อกเหรอ ขยายคุณมีเหตุผลขยายให้คุณ บอกความต้องการบอกความชัดเจนของตัวเองมาให้มากกว่านี้นะ สำหรับใครบางคนก็ผ่านความเจ็บผ่านความ เนี่ย10ดาบขยาย1ดาบอะ ผ่านความรู้สึกมาหมดแล้วจนอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ คุณอาจจะเป็นคุณก็ได้เนาะคุณอยากจะตัดทุกอย่างเลยคุณอยากจะเคลียร์ทุกอย่างคุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เนาะ คุณไม่อยากเก็บความรู้สึกอีกแล้วนะคุณอยากจะตัดทุกอย่างเลยเนี่ยคุณอยากจะจบทุกอย่างคุณอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆอยากจะเคลียร์ นะ Queen of Swords โอ้เป็นคนสุขุมเป็นคนมีเหตุผลเป็นคนที่ ถ้าใครเข้ามาไม่จริงใจก็พร้อมตัดพร้อมบล็อกพร้อมเลิกนะ คุณอาจจะผ่านอะไรมาความเจ็บปวดมาทุกอย่างก็ได้เนาะ เห็นไหมเขาอยากจะส่งข้อความมาหาคุณเห็นไหม แต่เขารู้สึกว่าเหมือนคุณไม่อยากคุยกับเขาอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณอยากตัดคุณอยากจบอ่ะ คุณอาจจะมีคำพูดที่แบบตัดขาดเขาก็ได้เนาะเขาก็เลยรู้สึกเจ็บขนาดเนี้ยคุณอาจจะไม่อยากเจอเขาก็ได้เนาะ เนี่ย สำหรับใครบางคนก็เคยช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองกันแล้วก็ได้เนาะ Six of Pentacles อะเนาะคนคนนี้แม่หมอว่ามันมีความต่างกันมากๆนะ ต่างกันที่ฐานะแน่ๆนะ Six of Pentacles ถึงขึ้นนะ10ไม้เท้าขยาย6เหรียญ แสดงว่าคนคนนี้มีหน้าที่การงานดีมีครอบครัวที่จะต้องรับผิดชอบมีภาระอะไรที่จะต้องรับผิดชอบเนาะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณรอเนาะ คุณรอจนคุณรู้สึกว่าคุณน้อยใจก็ได้เนาะเขารู้สึกว่า เห็นไหม คุณอาจอยากได้ความเป็นธรรมอยากได้ความชัดเจนจากเขาก็ได้เนาะแต่เขาก็นิ่งมากอะนะ10ไม้เท้าก็ย้าย6เหรียญโอ้ แสดงว่าเขาอยากจะกลับมาดูแลอยากจะกลับมาหาคุณนะ อยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณเนาะอยากจะกลับมาตกลง อยากช่วยเหลือคุณก็ได้เนาะคุณมีอะไรเขาช่วยเหลือนะคนคนนี้ หรือคุณอาจจะไม่เคยได้รับความชัดเจนจากเขาเลยอะเนาะ คุณรู้สึกว่าถ้าคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยคุณไม่ได้รับความชัดเจนก็ได้เนาะคุณก็เลยรู้สึกอยากจะจบคุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมมันไม่แฟร์สำหรับคุณอะนะเห็นไหม6เหรียญ10ไม้เท้าโอ้ แสดงว่าทั้งคุณและเขาอะแสดงว่าเขาคนเนี้ยเขามีภาระที่จะต้องรับผิดชอบสูงนะ คุณกับเขาอาจจะนานๆเจอกันก็ได้นะ6เหรียญเขาต้องรับผิดชอบกับหน้าที่ของเขาอะนะ สำหรับใครบางคนก็การจะเจอกันนี่ยากมากๆเลยต้องหาเวลาว่างจริงๆว่างจากงานว่างจากครอบครัวของเขาจริงๆนะเขาถึงจะได้กลับมาหาคุณนะ แต่คนคนนี้ก็รู้สึกว่าอยากให้ความเป็นธรรมกับคุณนะ แต่บางทีการกระทำอ่ะมันไม่ใช่ไง คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมอ่ะเห็นไหมมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรอ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้ หรือมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้แบบ ที่เรียกอะไรนะให้แบบไม่สมดุลก็ได้เนาะ ให้มากจนรู้สึกอยากถอยออกมาอยากจบอยากบล็อกอยากปิดกั้นความรู้สึกทุกอย่างเลยเห็นไหม มันบล็อกกันแน่ๆเนาะเขาถึงรู้สึกอึดอัด2ไม้เท้ากับ9ไม้เท้าโอ้โห แสดงว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันถูกบล็อกมันถูกกดดันอะไรหลายๆอย่างเนาะ แต่ทำไมมันยังมีความรู้สึกว่ามันยังต้องการล่ะมันต้องการจนมันแบบ อาจจะเป็นเขาก็ได้เนาะเขาอยากจะติดต่อคุณอะเนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบล็อกเนาะจนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเครียดกดดัน เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันเงียบจังเลย คุณไม่ติดต่อเข้าไปเลยอะนะคุณเงียบคุณหาย <laughs> แต่เขารู้สึกว่าเขายังรอนะยังรอข้อความจากคุณอยู่ยังต้องการคุณอยู่ นะ เนี่ยโอ้มัน มีคนทุกข์กับความสัมพันธ์เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาทุกข์นะเขายังลืมคุณไม่ได้ เนาะ Hierophant ขยาย Hanged Man โอ้แสดงว่าบางคนยังยึดติดกับสิ่งเก่าๆอยู่ เนาะ เขารู้สึกว่าเขายังลืมคุณไม่ได้เขายังปล่อยคุณไม่ได้เนาะ หรือใครบางคนก็ยังยึดถือกับแบบแผนแบบเขาเรียกอะไรนะ เรื่องเก่าๆอยู่เห็นไหม มันมีใครบางคนที่เขาเรียกอะไรนะมันต่างกันที่วัฒนธรรมมันต่างกันที่วัยอ่ะนะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เข้าใจกันอ่ะนะเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันทุกข์กับความ สัมพันธ์เนี่ยนะ มันอาจจะไม่เข้าใจกันด้วยในทางด้านศาสนาในทางด้านภาษาหรือในทางด้านการเป็นอยู่ก็ได้บางคนยังยึดติดแบบเก่าอยู่เห็นไหมแฮงแมน กับไฮดิแฟนนะ เขายังลืมคุณไม่ได้นะเขายังตัดคุณไม่ได้ มันเหมือนยังรอเวลาเนาะรอเวลาเคลียร์ให้ทุกอย่าง โหแต่ความสัมพันธ์นี้ทำไมแม่หมอเห็นแต่บล็อกบล็อกบล็อกอ่ะ มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานสำหรับใครบางคนก็อยู่ในองค์กรเดียวกันก็ได้เนาะ มีเพื่อนร่วมงานเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะมันทำอะไรมากไม่ได้มันกลัวมีปัญหา นะ ถ้าพูดอะไรมากไปเห็นไหมถ้าแสดงอะไรมากไปก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับงานสำหรับใครบางคนก็มีเรื่องครอบครัวด้วยเนาะ เนี่ย สำหรับใครบางคนก็มีครอบครัวกีดกันก็ได้เนาะไม่สามารถที่จะหาเวลาว่างมาเจอกันได้เห็นไหม15ไม้เท้าเนาะ เขาอยากจะติดต่อมาหาคุณนะแต่ว่าเขากลัวคุณไม่เข้าใจเขาเขากลัวคุณแบบ บล็อกเขาเขากลัวคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่สื่อสารไม่เข้าใจกันก็ได้เห็นไหม เขาอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณนั่นเนี่ย โหมันมีความต้องการอยู่ในนั้นเยอะเลยอ่ะ มีแต่ไม้เท้าไม้เท้าไม้เท้าแสดงว่ามันมีความปรารถนามันมีความต้องการแต่ว่าไม่สามารถที่จะมาเจอกันได้นะ บางคนก็ติดครอบครัวบางคนก็ติดงานบางคนก็ติดคนในองค์กร ทำอะไรมากไม่ได้เนาะก็เลยนิ่งๆก่อนเห็นไหม เขานิ่งก่อนนะแต่ว่ายังต้องการอยู่นะแฮงแมนอะ นิ่งรอเวลาเดี๋ยวขอดูไพ่สรุปหน่อยนะคะความสัมพันธ์ของคุณล่ะกับเขา โอ้ เห็นไหมเขาอยากจะติดต่อคุณเห็นไหม เมจิเชียนอ่ะคนคนนี้ฉลาดเก่งกำลังหาวิธีอยู่ คุณกับนี่เห็นไหมเขาลืมคุณไม่ได้ บางทีเขาอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะแบบว่าบางทีก็หายไปบางทีก็กลับมาบางทีก็อยากติดต่อมาอะไรประมาณนี้คนคนนี้ อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้เนาะเมจิเชียนอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้เนี่ยโอ้ ต่างชาติต่างภาษาแน่ๆเลย นะ คนคนนี้อยากจะติดต่อมาหาคุณนะ อยากจะพูดคุยกับคุณอยากจะพูดคุยจริงๆอ่ะนะ เห็นไหมอยากจะกลับมาจริงๆอ่ะ ความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นมิตรภาพที่มันผูกพันอ่ะนะ มันอาจจะอยู่ไกลกันมันอาจจะอายุต่างกันมันอาจจะมีวัยที่ต่างกันอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณเนาะอยากจะเจอคุณอยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะกลับมาดูแลคุณอ่ะความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความรักที่เคยจบกันไปแล้วก็ได้เนาะ เนี่ย สำหรับใครบางคู่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนาน แล้วก็จบกันไปแล้วก็ได้เนาะแต่อยากจะกลับมาเนาะ Six of Cups อ่ะคนคนนี้ยังมีความปรารถนาดียัง คุณยังเป็นคนที่เขาต้องการดูแลคุณยังเป็นคนที่เขาต้องเขาเรียกอะไรนะอยากขอโทษเนาะ คุณยังเป็นคนที่น่ารักในสายตาเขาอ่ะนะ สำหรับใครบางคู่ก็ เป็นแฟนเก่าเพื่อนเก่าหรือมีวัยที่ต่างกันมากๆนะ เนี่ยต่างคนต่างแยกย้ายกันไปแล้วก็ได้สำหรับใครบางคู่เนาะแต่ยังอยากกลับมายังอยากมาบอกความรู้สึก ยังมีความต้องการยังแบบยังผูกพันอะเนาะ หรือว่าถ้ามันเป็นความรักของคุณกับเขาตอนนี้แม่หมอว่า คนคนนี้อยากจะกลับมานะ เนี่ยอยากจะกลับมาดูแลอยากขอเป็นคนดูแลคุณได้ไหมแต่ว่า ถ้าไม่ใช่แบบแฟนก็ขอเป็นแบบดีกันเหมือนเดิมสนิทกันเหมือนเดิมดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าต่างคนต่างมีคู่แล้วแหละแม่หมอว่านะ Six of Cups ยังอยากจะติดต่อยังอยากจะมีคุณอยู่เลยเนาะเนี่ย เห็นไหม คุณยังเป็นคนที่เขาต้องการอ่ะ ถึงมันจะอยู่ไกลอ่ะ แต่ว่าเขาก็จะเดินทางมาหาคุณอ่ะ นะ คนคนนี้ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ